สมัยที่ยังเป็นนิสิตอยู่นะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี่แหละก็ต้องบอกว่ามีอยู่สถานที่หนึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เป็นสถานที่ที่เมื่อไปทุกครั้งเนี่ยเราจะมีความเบิกบานใจทุกครั้งเลยสถานที่นี้เรียกว่าชมรมพุทธนั่นเองเนาะซึ่งชมรมพุทธเนี่ยก็มาจากที่วัดพระธรรมกายนี่แหละที่มีรุ่นพี่เนาะที่เคยได้มาอบรมธรรมทายาทแล้วก็ไปสร้างชมรมพุทธไว้เป็นที่ในการทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจไม่เคยลืมเลือนเลยคือที่จริงแล้วถ้าเกิดชีวิตของหลวงพี่เนี่ยเคยมาที่วัดพระธรรมกายก่อนเนาะมาเจอสิ่งที่ประทับใจโดยเฉพาะในเรื่องของรอยยิ้มนี่แหละการปฏิสันถารอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่งเคยมาก็รู้สึกประทับใจตอนนั้นมานะจำได้ว่ามาประมาณสักม.6 นี่แหละเนาะแล้วพอมาช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไปเจอสิ่งที่รู้สึกเบิกบานใจเนี่ยที่ชมรมพุทธเช่นกันครั้งแรกที่เข้าไปที่ชมรมพุทธเนี่ยไปเจอกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งเนาะแปลกมากเลยรุ่นพี่ท่านนี้อยู่ปี4นะจะจบแล้วแหละหลวงพี่เนี่ยอยู่ปี1เดินเข้าไปเนี่ยเข้าไปยังไม่ทันเข้าไปข้างในชมรมเลยนะเจอรุ่นพี่ท่านนี้อยู่ที่ประตูชมรมปรากฏว่าพี่ท่านนี้ยกมือสวัสดีเราก่อนเลยโอ้ตกใจเลยเนาะสวัสดีเราแล้วพร้อมกับรอยยิ้มนะเรานี่แทบยกมือมาไหว้กับแทบไม่ทันเลยนะแปลกมากเลยเพราะว่าตอนไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยรุ่นพี่ในคณะคอยบอกคอยสั่งเราว่าจะต้องไหว้รุ่นพี่ทุกคนที่เจอนะโอ้เราก็ต้องทำความเคารพหมดทุกคนเนี่ยแต่พอมาเจอรุ่นพี่ของชมรมพุทธเนี่ยยกมือไหว้เราก่อนเลยก็ตกใจนะตอนหลังก็เลยรู้มาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณยายอาจารย์ท่านได้ฝากเอาไว้เนาะเป็นมรดกธรรมที่ชาววัดทุกคนเนี่ยนำไปปฏิบัติแล้วก็จะเกิดความเจริญงอกงามขึ้นมาแล้วหนักกว่านั้นอีกพอมาอยู่ชมรมพุทธมากเข้ามากเข้าเนี่ยเราก็มีหลายเรื่องที่สงสัยนะเพราะว่าเป็นคนใหม่ๆนี่แหละแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นประตูในการเข้าไปศึกษาสิ่งที่ไม่เคยได้รู้มาก่อนเลยนั่นก็คือการที่ได้มาอบรมธรรมทายาทหรือมาบวชภาคฤดูร้อนนั่นเอง